ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนสันกำแพงคันธานุสรณ์ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบ หมู่ สี่ บ้านคำซาว ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบสาม ไร่ สองงาน สี่สิบห้า ตารางวา โรงเรียนสันกำแพงคันธาอนุสรณ์เดิมเรียกว่า โรงเรียนสันกำแพง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้รวมกับโรงเรียนวัดคำสาวที่ตั้งอยู่ติดกัน แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสันกำแพงคันธาอนุสรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยมีนักเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบหก คน ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ครูจำนวน สิบสาม คน ปัจจุบันบริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีสายันอุ่นเรือน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสันกำแพงคันธาอนุสรณ์ การดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อพัฒนาเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเฝ้าระวังนักเรียนกับการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน เด็ก และเยาวชน มีกิจกรรมในเรื่องการแสดงออกในทางสร้างสรรค์ สาม เพื่อเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แก่นักเรียน เด็ก และเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ สี่ เพื่อให้โรงเรียนปลอดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอบายมุข โดยการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อพัฒนาเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบ ดำเนินการตาม เจ็ด มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง การมีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยโรงเรียนมีการดำเนินการประกาศนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในกิจกรรมประชุม โดยดำเนินการประกาศนโยบายแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา ประกาศนโยบายคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่ในสถานศึกษา ประกาศเป็นโรงเรียนประกอบกิจการกฎหมาย และนำสู่การปฏิบัติ มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมกับนักเรียนอาสาสมัคร โดยดำเนินการสำรวจสถานการณ์การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก่อนและหลังดำเนินการ พร้อมทั้งมีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน มาตรการที่ สาม จัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการติดป้ายสถานศึกษา เป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ห่างจากประตูรั้วไม่เกิน สิบ เมตร ติดสติกเกอร์ หรือป้ายห้ามสูบบุหรี่ ทางเข้าอาคารเรียนทุกช่องทาง จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พร้อมทั้งสอดส่องดูแลพื้นที่เสี่ยง หรือมุมอับ ด้วยกล้องวงจรปิด ซึ่งได้รับความพึงพอใจในการดำเนินงานในระดับมากที่สุด มาตรการที่ สี่ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร โดยสอดแทรกในรายวิชาครบ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และมีการดำเนินกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่นกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมอบรมก่อนเข้าเรียน ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างครอบคลุมเนื้อหา พร้อมทั้งมีการทดสอบความรู้ เจตคติเกี่ยวกับการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้ากับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาอีกด้วย มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยนักเรียนแกนนำชมรมเจนแซดและนักเรียนโรงเรียนสันกำแพงคันธานุสรณ์มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม ดูแลรักษาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ การรณรงค์ และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งได้รับความพึงพอใจในการดำเนินงานในระดับมากที่สุด มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้วยการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และนักเรียนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู พร้อมทั้งมีการให้คำปรึกษาแนะนำ เพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิด ซึ่งได้รับความพึงพอใจ และการดำเนินงานในระดับมากที่สุด มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยการจัดกิจกรรมให้ผู้นำชุมชน มีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ ประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการเฝ้าระวัง ชี้แจง และขอความร่วมมือกับร้านค้าในชุมชน ส่งเสริมให้บ้านปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งได้รับความพึงพอใจในการดำเนินงานในระดับมากที่สุด นวัตกรรมหรือแผนการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนปลอดบุหรี่ Metaverse Special สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ด้วยสื่อวิดีโอ โทษภัยของบุหรี่ และแบบทดสอบออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างสื่อแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ เรื่องโทษภัยของบุหรี่ให้กับนักเรียน สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ก่อนและหลังเรียน เรื่องโทษภัยของบุหรี่ บูรณาการวิชาสังคมศึกษา สาม ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปลอดบุหรี่ Metaverse Special ด้วยวิดีโอและแบบทดสอบออนไลน์ ห้องเรียนปลอดบุหรี่ Metaverse Special มีอะไรน่าสนใจบ้าง หนึ่ง เป็นการเรียนรู้ในรูปแบบการเล่นเกม ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานในรูปแบบ จี บี แอล และ Online Learning สอง มีสื่อ รูปภาพ วิดีโอโทษภัยของบุหรี่ที่น่าสนใจ ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพที่คัดสรรมาให้แล้ว สาม มีเกมตอบคำถามและแบบทดสอบออนไลน์ เพื่อทดสอบความรู้โทษภัยของบุหรี่ สี่ นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา หลักในการพัฒนานวัตกรรม ผู้พัฒนาได้ดำเนินตามขั้นตอน แอดดี้ โมเดล ดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์ สอง การออกแบบ สาม การพัฒนา สี่ การใช้ และ ห้า การประเมิน สรุปและอภิปรายผลนวัตกรรมทางการศึกษา หนึ่ง สื่อแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ห้องเรียนปลอดบุหรี่ Metaverse Special ด้วยวิดีโอและแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องโทษภัยของบุหรี่ มีระดับความเหมาะสมมากที่สุด สอง ผลสัมฤทธิ์เรื่องโทษภัยของบุหรี่ คะแนนสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสาม สาม นักเรียนมีความพึงพอใจต่อห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปลอดบุหรี่ในระดับมากที่สุด จากการดำเนินงานพบว่า คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน และองค์กรอื่น ๆ มีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานและกิจกรรมต่าง ๆ มีความตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาบุหรี่ มีการประสานงานและสะท้อนผลการทำงานอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การทำงานที่มีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทำให้ครูสามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองมีความไว้วางใจและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ให้สะอาดร่มรื่น มีความปลอดภัยน่าอยู่น่าเรียน มีการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป